หากเอ่ยถึงเทพเจ้าจีนที่คนไทยรู้จักกันดี กวนอูคือหนึ่งในนั้น และสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวท่านตลอดมา คืออาวุธที่มีรูปร่างโดดเด่น อย่างง้าวคมโค้งยาวใหญ่ ซึ่งผู้คนต่างรู้จักกันในนาม ง้าวมังกรเขียวจันทร์เสี้ยว วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนกลับไปค้นหาความจริง ว่าง้าวนี้มีอยู่จริง หรือเป็นเพียงจินตนาการในวรรณกรรมจีนโบราณ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Siramantra ช่องที่จะรวบรวมความรู้และเรื่องราวน่าสนใจเกี่ยวกับตำนานเทพเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เครื่องรางของขลัง และตำนานความเชื่อที่สืบเนื่องมาจากคนรุ่นเก่า จากทั่วทุกมุมโลกมาส่งต่อความรู้ให้ทุกคนฟังกัน ตามข้อมูลจากซานกัวจื้อ ซึ่งเป็นพงศาวดารจีนของเฉินโซ ที่เขียนในยุคราชวงศ์จิน กวนอูเป็นแม่ทัพของเล่าปี่ มีชื่อเสียงในด้านความซื่อสัตย์และมีฝีมือการรบ แต่ในบันทึกทางประวัติศาสตร์จริง กลับไม่พบการกล่าวถึงอาวุธของกวนอูอย่างชัดเจนเลย ไม่ได้บอกว่าใช้ง้าว หรือมีอาวุธพิเศษประจำตัวใดๆ แต่กวนอูมีชื่อเสียงจากการสังหารแม่ทัพฮัวหยง และข้ามห้าด่านสังหารหกขุนพลด้วยความกล้าหาญ ชื่อง้าวมังกรเขียวจันเซียว หรือชิงหลงเหยียนเยว่เต้า ปรากฏครั้งแรกในนิยายสามก๊กฉบับวรรณกรรมที่แต่งโดยหลอกวานจงในยุคราชวงศ์หมิง ซึ่งแต่งเติมสีสันอย่างมากจากประวัติศาสตร์ ในเรื่องกล่าวว่า ง้าวของกวนอูตีขึ้นเมื่อครั้งที่เล่าปี่ กวนอู และเตียวหุย ได้คิดการที่จะปราบกบฏโจรโพกผ้าเหลือง ได้มีพ่อค้าคนหนึ่งบริจาคเหล็กให้ โดยกวนอูนำมาให้ช่างตีเหล็ก ตีเป็นง้าวใหญ่เพื่อใช้เป็นอาวุธสำหรับรบ หรือบางตำนานมีความเชื่อต่างกันไปอีกว่า ง้าวนี้สร้างจากเหล็กดำที่หลอมขึ้นด้วยเลือดเสือกับหยกเขียวแห่งเทือกเขาคุนหลุน และมีวิญญาณของมังกรสถิตอยู่ภายใน โดยกวนอูนั้นเป็นผู้นำมาหล่อหลอมเป็นศาสตราวุธขึ้นด้วยตัวเอง ลักษณะง้าวของกวนอูที่บรรยายไว้ในสามก๊กกล่าวว่า เป็นอาวุธที่มีคมง้าวโค้งยาวใหญ่ คล้ายกับพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ประดับลายมังกรชิงหลง คือมังกรเขียวหรือมังกรดำ มีน้ำหนักถึง แปดสิบสอง ชั่ง หรือประมาณ สี่สิบสองถึงห้าสิบ กิโลกรัม มีความยาว สิบเอ็ด ศอก มีหัวมังกรอ้าปากตรงโคนของใบง้าว จุดเชื่อมต่อระหว่างด้ามจับ ซึ่งใช้สังหารขุนพลมากมาย ทั้งงันเหลียง บุนทิว ฮัวหยง และบังเต็ก อย่างตอนที่นิยมเล่าขานกันว่า สามารถบั่นศีรษะฮัวหยงขาดด้วยง้าวเพียงครั้งเดียว ในเนื้อหาของวรรณกรรมเล่าต่ออีกว่า หลังจากกวนอูถูกจบชีวิตลงด้วยกองทัพของซุนกวน พร้อมกับกวนผิงผู้เป็นลูกชายคนโตในปีคริสต์ศักราช สองร้อยสิบเก้า ลีบอกได้นำง้าวมังกรเขียวกลับมายังง่อกก และซุนกวนได้มอบง้าวนี้แก่พัวเจี้ยง ต่อมาพัวเจี้ยงได้นำง้าวนี้ออกไปรบกับกวนหิน ลูกชายคนเล็กของกวนอู สุดท้ายกวนหินได้ฟันพัวเจี้ยงตาย สามารถนำง้าวมังกรเขียวกลับคืนมาได้สำเร็จ และถึงแม้ว่าศาสตราวุธชิ้นนี้จะไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์จริง แต่ได้กลายมาเป็นภาพจำหรือสัญลักษณ์ของกวนอูในวัฒนธรรมจีนตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมา เช่นตามศาลเจ้าของกวนอูณประเทศต่างๆในเอเชีย หรือแม้แต่เทวรูปจำลองของกวนอู ทั้งปางบุญและปางบู ก็มักปรากฏเงามังกรเขียวคู่กายอยู่เสมอ เพราะเงานี้ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความกล้าหาญ ความซื่อสัตย์ และพลังอำนาจของท่าน จากบันทึกทางประวัติศาสตร์จีน เงาประเภทนี้ปรากฏใช้จริงในยุคหลังราชวงศ์ซ่ง ซึ่งอยู่หลายร้อยปีหลังยุคสามก๊ก และน้ำหนัก แปดสิบสอง ชั่งนั้น นับว่าเกินความเป็นจริงในสนามรบมาก เพราะมีน้ำหนักมากเกินไป จึงมีความเป็นไปได้ว่า น้ำหนักที่กล่าวในนิยาย คือการอุปมาว่ากวนอูนั้นมีพละกำลังและร่างกายที่แข็งแกร่ง มากกว่าเหนือคนธรรมดาทั่วไป ในบางแห่งเช่น พิพิธภัณฑ์กวนอูในเมืองลั่วหยาง ก็มีการจำลองง้าวมังกรเขียวจันเซียว ตามภาพจากวรรณกรรมไว้ให้ชม ในโลกสมัยใหม่ ง้าวมังกรเขียวก็ปรากฏในเกมดังเช่น Dynasty Warrior และ Total War Three Kingdom รวมถึงหนังจีนเรื่อง Red Cliff และการ์ตูนจีนจำนวนมากเช่นกัน ศาสตราวุธชิ้นนี้กลายเป็นอาวุธประจำตัวของกวนอูในสื่อทุกประเภท แม้ไม่มีหลักฐานว่าท่านใช้ง้าวในการรบจริงๆก็ตาม นี่จึงแสดงให้เห็นว่า ง้าวมังกรเขียวจันเสี้ยว ได้กลายเป็นอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรม มีอิทธิพลในแง่ศิลปะ ความเชื่อ และวัตถุมงคล มากกว่าแค่ศาสตราวุธทั่วไป ปัจจุบันแม้จะไม่มีการระบุพุทธคุณของง้าวมังกรเขียวอย่างเป็นทางการในคัมภีร์ศาสนาแบบพระพุทธศาสนาโดยตรง แต่ในความเชื่อจีนสายเต๋าและสายศรัทธาพื้นบ้าน ง้าวนี้มักถูกเชื่อว่าให้พุทธคุณหรืออำนาจในเชิงสัญลักษณ์อย่างเช่น การป้องกันภัยขจัดภูตผี ง้าวเป็นสัญลักษณ์ของอาวุธเทพ จึงเชื่อว่ามีพลังขับไล่สิ่งอัปมงคล วิญญาณร้าย หรือพลังงานที่ไม่ดี ช่วยเพิ่มพลังอำนาจเสริมบารมี เนื่องจากกวนอูเป็นเทพเจ้าแห่งนักรบ ง้าวนี้จึงแสดงถึงพลังอำนาจ ความแข็งแกร่ง และสง่าราศี ผู้บูชาจะได้รับแรงสนับสนุนทางด้านอำนาจและตำแหน่ง การส่งเสริมความยุติธรรมและความซื่อสัตย์ ง้าวถือเป็นสัญลักษณ์คู่กายของเทพเจ้ากวนอู ผู้ยึดมั่นในคุณธรรม ดังนั้นจึงมีความเชื่อว่าง้าวช่วยขจัดอธรรม นำคุณธรรม ช่วยคุ้มครองผู้ประกอบการและธุรกิจ ในวัฒนธรรมชาวจีน กวนอูได้รับการยกย่องเป็นเทพแห่งความซื่อสัตย์และขวัญใจเหล่าพ่อค้า ง้าวจึงกลายเป็นอาวุธคุ้มครองกิจการ ปัดเป่าคนคิดร้ายหรือศัตรูในเชิงธุรกิจ นอกจากนี้เรายังมีเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาฝากสำหรับผู้ที่ต้องการเสริมความศักดิ์สิทธิ์ในการบูชาง้าวคู่กับกวนอูคือ ควรจัดวางง้าวไว้กับองค์กวนอูในหิ้งบูชา ถ้าเป็นง้าวจำลอง ควรหันปลายออกนอกบ้านหรือร้านค้า สื่อถึงการปกป้องสิ่งไม่ดีจากภายนอก บูชาด้วยธูปแดง น้ำชา และผลไม้สด เช่นแอปเปิล แก้วมังกร ซึ่งควรทำในวันขึ้นหนึ่งค่ำหรือสิบห้าค่ำตามจันทรคติจีน โดยเรื่องที่ผู้คนมักจะนิยมขอพรกันก็ได้แก่ อธิษฐานขอในเรื่องที่เกี่ยวกับการงาน ความมั่นคง ความยุติธรรม หรือให้คุ้มครองครอบครัวและทรัพย์สิน สรุปแล้วง้าวมังกรเขียวจันทร์เสี้ยวที่เรารู้จักในปัจจุบันนั้น แม้ไม่มีปรากฏในหลักฐานทางประวัติศาสตร์จริงของกวนอู แต่มันคือศรัทธาที่ซ้อนทับกับจินตนาการในวรรณกรรม จนกลายเป็นตำนานที่ก่อเกิดเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในจิตใจของผู้คน จึงขอนิยามว่า ศาสตราวุธแห่งผู้กล้า ผู้สร้างศรัทธานับพันปี ถ้าใครชอบเนื้อหาแบบนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามพวกเราไว้ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆ ที่เราจะนำมาบอกเล่าให้ทุกคนฟังในอนาคต และหากเรื่องราวที่กล่าวไปนั้น มีข้อผิดพลาดประการใด ก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยติชมกันได้เลยครับ หรือใครมีเรื่องราวขององค์เทพองค์ไหนที่อยากรู้ ก็สามารถมาคอมเมนต์ไว้ได้เลย เราจะสืบหาข้อมูลและนำมาบอกเล่าให้ทุกคนฟังกันต่อ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ ทางช่อง Siramantra ขอลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับ